แม่น้ำกกพบสารหนูเกินมาตรฐาน 0.026 ในแม่น้ำทางด้านภาคเหนือจะมีเกินเกณฑ์นะครับก็คือ 0.05 เดี๋ยวจะใช้ช้อนคนนะครับ ถ้าเป็นน้ำไฮโดรเจนจริงมันจะขาว เห็นไหมเพื่อนมหัศจรรย์ไหมอย่างนี้นะฮะขาวเลย มันจะช่วยล้างกรดที่อยู่ในร่างกาย ช่วยมีสารอาหารเยอะมากช่วยขับสารพิษออกครับ
อาจารย์ฟูจิมีความรู้อะไรมาบอกคะ
ฟูจิครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องโลหะหนักสารพิษที่ตกค้างในร่างกายเรากินอาหารจากทะเลจากแม่น้ำจากดินรู้ไหมครับว่าพวกนี้มีโลหะหนักตกค้างอยู่จากโรงงานส่งน้ำเสียเข้าแม่น้ำในดินก็มียาฆ่าแมลงมีปุ๋ยเคมีตกค้างดังนั้นทุกคนมีความเสี่ยงสูงที่มีโลหะหนักตกค้างในร่างกายอ้าวแล้วเข้าใจแล้วแล้วเคยรู้ไหมครับว่าเรามีวิธีการเอาโลหะหนักออกจากร่างกายเอาพิษออกจากร่างกายเราจะได้ไม่ป่วยครับเพราะถ้ามีโลหะหนักตกค้างร่างกายป่วยเป็นโรคต่างมากมายครับแต่ถ้าเรารู้วิธีการเอาออกโดยการกินอาหารธรรมชาติแล้วเอาพิษออกจากร่างกายได้จะดีขนาดไหนวันนี้มาเรียนรู้กันไปดูให้รู้กัน คำถามโลหะหนักทำให้เราเป็นโรคอะไรบ้างครับแน่นอนครับโรคมะเร็งโรคเส้นประสาทมีปัญหาความจำเสื่อมความดันสูงและเป็นโรคอีไตไตเบียวเคยได้ไหมฮะเป็นโรคปวดนู่นปวดนี่มีปัญหามากมายรวมถึงโรคผิวหนังด้วยครับโดยเฉพาะถ้าเป็นคนตั้งครรภ์มีลูกมาอาจจะมีพิการทางสมองหรือพิการทางร่างกายหลายอย่างเลยครับถามว่าคนไทยมีโลหะหนักตกค้างเยอะไหมครับผมมาดูข้อมูลเลยครับเกี่ยวกับเรื่องสารหนูสารหนูนี่จะมีแม่น้ำกกพบสารหนูเกินมาตรฐาน 0.026 ถึง 0.044 มิลลิกรัมต่อลิตรถือว่าเยอะนะครับและพบในเด็กที่กินปลาจากแม่น้ำมีค่าสารหนูสูงในร่างกายและมีปัญหาทางผิวหนังและปัญหาทางสุขภาพโอ้โหมาดูเรื่องตะกั่วครับตะกั่วนะครับในแม่น้ำทางด้านภาคเหนือจะมีเกินเกณฑ์นะครับก็คือ 0.05 แต่นี่ก็คือ 0.076 เยอะเลยนะฮะซึ่งเขาบอกว่าเจอในแม่น้ำภาคเหนือแต่จริงๆแล้วคุณลองคิดดูครับว่าไม่จำเป็นต้องดูแม่น้ำภาคเหนือก็ได้แค่ดูแม่น้ำเจ้าพระยาคุณลองรู้สึกว่ามันมีความเสี่ยงขนาดไหนครับเราไปที่เมืองต่างๆเรากินกุ้งแม่น้ำกินอะไรต่างๆจับปลาจากแม่น้ำมีโอกาสเสี่ยงขนาดไหนครับปลาอะไรต่างๆที่เราไปร้านอาหารแล้วกินเนี่ยมันเป็นปลาจากแม่น้ำกันเยอะเลยนะครับยกตัวอย่างปลากระพงก็เป็นปลาระหว่างน้ำก่อยก็คือแม่น้ำกับน้ำทะเลมีความเสี่ยงหรือเปล่าเพื่อนๆก็ลองคิดเอาเองครับมาดูแคดเมียมกับโครเมียมบ้างแคดเมียมกับโครเมียมค้นพบในน้ำใต้ดินอุตสาหกรรมโรงงานขยะก็น่าจะเยอะเลยนะครับแล้วกินอะไรที่จะขับสารพิษออกจากร่างกายล่ะผมไปดูมาแล้วครับไม่ได้อยู่นี้จดไว้นี่นี่เจอแล้วครับสารหนูตะกั่วปรอทแคดเมียมพวกนี้นะฮะถ้าบอกตัวนี้ล้างตัวนี้ตัวนี้บอกนั่นก็จะทำให้เพื่อนจำไม่ค่อยได้ผมสรุปอย่างนี้ดีกว่าครับทั้งหมดสารหนูปรอทแคดเมียมตะกั่วอะไรต่างๆนะฮะถ้าคุณกินพวกนี้จะทำให้มันออกได้บางส่วนนะครับมีอะไรบ้างครับกระเทียมวิตามินซีวิตามินซีกินจากธรรมชาติดีกว่ามันจะมีใยช่วยกวาดเอาพวกสิ่งสกปรกออกนะครับมันคืออะไรครับ1มะขามป้อมมีกีวีมีส้มมีมะนาวถ้าเป็นไปได้พยายามกินทุกวันครับบวกกับบรอกโคลีบรอกโคลีก็คือผักที่ดีมากๆเลยครับมันมีสารอาหารเยอะมากช่วยขับสารพิษออกครับอีกอันนึงก็คือกล้วยและก็อีกอันนึงคือผักหลายสีครับเหลืองแดงส้มม่วงเขียวกินเยอะๆครับมันจะช่วยขับพิษออกครับบวกกับถ้าคุณมีโอกาสเข้าไปซาวน่าบ้างครับซาวน่ามีการเหงื่อออกเยอะๆครับออกกำลังกายก็เหมือนกันออกกำลังกายนะก็ทำให้เรามีเหงื่อออกมาเมื่อมีเหงื่อออกมาก็ทำให้ขับสารพิษออกมาครับนอกจากนี้แล้วเพื่อนๆเคยรู้ไหมว่ามันมีสารพิษร้ายที่มันละเอียดที่มันเล็กมากๆที่ตกค้างอยู่ในสมองอยู่ในร่างกายเราเขาเรียกว่า hydroxy radical มันเป็นปฏิกูลที่ตกค้างเราแม้แต่ว่าเรากินวิตามินก็ยังตกค้างเคยได้ยินคำว่าอนุมูลอิสระไหมครับไอ้อนุมูลอิสระมันมาจากการเผาไหม้ของร่างกายเราเผาไหม้ไม่หมดกินอะไรก็แล้วแต่มันจะตกค้างครับมันจะตกค้างครับแล้วเป็นโมเลกุลที่เล็กตกค้างในสมองตกค้างในที่ต่างๆแล้วเรากินพวกนี้อาจจะเอาออกได้ยากถามว่าเราควรจะกินอะไรครับคำตอบคือตอนนี้กำลังฮิตมากในประเทศญี่ปุ่นมันก็คือ ไฮโดรเจนครับไฮโดรเจนครับไฮโดรเจนปัจจุบันนี้เอามาใช้กับการขับเคลื่อนรถยนต์หรือใช้ในการกินหรือสูดซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพมากจำไหมครับมันต่างกับฮีเลียมครับไฮโดรเจนจะเป็นโมเลกุลที่เล็กมีหน่วยเป็น H ครับและพิษที่ตกค้างมันชื่อว่า hydroxy radical มีหน่วยเป็น OH OH บวก H ก็เท่ากับ H2O ไฮโดรเจนจะเป็นตัวที่ช่วยเอา hydroxy radical หรือ OH เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นน้ำออกทางปัสสาวะครับเจ๋งไหมครับแต่เราจะเลือกหากินไฮโดรเจนดีๆได้อย่างไรเดี๋ยวผมไปหยิบมาครับ มาแล้วครับนี่คือซองไฮโดรเจนครับข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวมาเปิดให้ดูครับหยิบมาเป็นซองแบบนี้ครับแล้วซองแบบนี้มันจะเป็นไฮโดรเจนยังไงเหรอครับใช่ครับมันเป็นซองแบบนี้เวลาเราต้องการกินนะเราค่อยผสมกับน้ำแล้วเปลี่ยนเป็นน้ำไฮโดรเจนแต่ถ้าเป็นขวดบรรจุอยู่แล้วในร้านสะดวกซื้อหรือในห้างนั่นคือของปลอมคือของปลอมจำไหมครับเพราะไฮโดรเจนจะมีโมเลกุลที่เล็กเมื่อบรรจุอยู่ในขวดมันจะระเหยฟังอีกทีครับถ้าบรรจุอยู่ในขวดแล้วปล่อยไว้นานๆมันจะระเหยออกไปแทบไม่มีไฮโดรเจนอยู่ในขวดเลยกลายเป็นน้ำเปล่าธรรมดาระวังโดนหลอกครับระวังโดนหลอกครับนี่คือไฮโดรเจนจากประเทศญี่ปุ่นเดี๋ยวผมจะผสมให้ดูครับมาผสม ออกง่ายๆเลยครับนี่เขาเป็นของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะใส่ใจฉีกด้วยมือไม่ต้องใช้กรรไกรเท เห็นไหมครับนี่คือผงไฮโดรเจนนะครับเทน้ำ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะกินจำได้แล้วน้ำไฮโดรเจนมันมีคุณสมบัตินะเปลี่ยนกรดนะเป็นกลางเดี๋ยวผมไปหยิบไอ้ทิงเจอร์มาแล้วมาเติมในนี้ให้เพื่อนให้เห็นดีกว่าเดี๋ยวดูให้ดีนะนี่คือทิงเจอร์คือยาล้างแผลเดี๋ยวจะมาผสมในนี้ให้ดูถ้าเป็นน้ำไฮโดรเจนของจริงผสมในนี้มันจะเปลี่ยนเป็นสีขาวเดี๋ยวเพื่อนดูนะใส่ให้เห็นเลยใส่เลยครับตึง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 
5 6 7 8 9
10หยดนะฮะแดงอย่างนี้นะฮะเพื่อให้ดูนะครับสีเปลี่ยนอย่างนี้เลยนะฮะเดี๋ยวจะใช้ช้อนคนนะครับถ้าเป็นน้ำไฮโดรเจนจริงมันจะขาว เห็นไหมเพื่อนมหัศจรรย์ไหม อย่างนี้เลยนะฮะขาวเลยมันจะช่วยล้างกรดที่อยู่ในร่างกายช่วยขับพิษที่อยู่ร่างกายเปลี่ยนเป็นน้ำออกจากร่างกายแต่ตอนนี้มันคือเคมีผสมแล้วผมกินไม่ได้นะฮะมันต้องทิ้งนะฮะกลับมาแล้วครับเปลี่ยนแก้วมาแล้วมาใส่ใหม่กันแล้วกัน งั้นผมจะกินแล้วนะครับอิตาลีมาส นี่คือน้ำไฮโดรเจน น้ำไฮโดรเจนนี้นะครับจริงๆแล้วมันผลิตเองได้ในลำไส้ของคุณถ้าคนที่เป็นคนแข็งแรงแล้วรู้ไหมครับว่าผู้สูงอายุที่อยู่ในประเทศต่างๆในโลกต่างๆจะกินน้ำไฮโดรเจนจากลำธารโดยธรรมชาติแต่คนที่อยู่ในเมืองไม่มีโอกาสได้กินน้ำไฮโดรเจนจากลำธารน้ำพวกนี้จะทำให้เราแข็งแรงขับพิษออกจากร่างกายทางนักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นและอเมริการ่วมกันคิดค้นทำยังไงให้น้ำไฮโดรเจนมาจากลำธารมาจากที่ต่างๆได้ก็คือการใช้สูตรทำเป็นผงแล้วสามารถพกพาได้เป็นของดีที่หาได้ยากผมยังไม่เคยเห็นน้ำไฮโดรเจนในประเทศไทยแต่เคยเห็นขายในห้างแต่เป็นขวดแบบนี้อันตรายย้ำนะครับเพราะมันจะระเหยออกจากขวดได้ครับก่อนที่เราจะกินเราค่อยผสมแล้วค่อยกินอย่างนี้ถือว่าเป็นไฮโดรเจนของแท้ครับเดือนหนึ่งกินครั้งหนึ่งคุณจะแข็งแรงมากสำหรับผู้สูงอายุไม่เกี่ยงเรื่องราคากินทุกวันจะดีครับผมเองก็กินทุกวันอยู่ครับจะทำให้สารพิษที่ตกค้างในร่างกายเราไม่ตกค้างไม่พออาหารที่เรากินอยู่มันมีสารพิษอยู่มากมายบนดินในน้ำในทะเลเยอะแยะมากมายบวกกับอาหารการกินที่เรากินอยู่ถ้าเราขับพิษออกจากร่างกายด้วยโมเลกุลที่เล็กกว่าเปลี่ยนเป็นน้ำได้จะดีขนาดไหนครับถ้าเพื่อนๆสนใจในสุขภาพของคุณเองสั่งซื้อได้นะครับวิธีการซื้อจากผมก็คือมีอยู่3 step ครับก็คือ 1 ข้างล่างมีลิงก์ให้เพื่อนกดลิงก์ขึ้นไป 2 กดเพิ่มเพื่อน 3 กดแชทเมื่อกดแชทแล้วข้างล่างจะมีข้อความให้เพื่อนเติมข้อความว่าขอข้อมูลเกี่ยวกับน้ำไฮโดรเจนของแท้แล้วผมจะให้ข้อมูลกับเพื่อนๆครับสำหรับคนที่ add มาเท่านั้นถ้าไม่ add มาขออนุญาตไม่ตอบนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆแข็งแรงแต่อย่าลืมล้างพิษออกจากร่างกายที่ตกค้างบ้างนะครับหนักเข้าอาจจะป่วยได้กินของที่มีประโยชน์อย่างเดียวไม่พอนะครับต้องขับพิษออกจากร่างกายครับเจอกันในวิดีโอ